ให้แล้วนะคะ
ครับก็ฝากท่านประธานสภาแล้วครับ
ไม่ใช่ปัญหาครับจัดให้ครับ
เพราะว่าเราเป็นผู้จัดการเรือทั้งหมดนะครับ
เราเป็นผู้จัดการ
งาน กับ
ประชาสัมพันธ์ยาวๆนะครับตอนนี้คณะกรรมการให้คะแนนกองเชียร์ครับกำลังเดินลงไปให้คะแนนจะๆนะครับตรงบริเวณกองเชียร์แต่ละหมู่นะครับเอาละครับคะแนนเพื่อแล้วฟ้าลูกขึ้นเต้นเด้อ
ค่ะ
เต้นแห้งๆเต้นแห้งๆไว้
กับมอเตอร์ไซค์ครับมอเตอร์ไซค์เฝ้าเอาออกด้วยครับมอเตอร์ไซค์
ค่ะประชาสัมพันธ์ไปยังสิ่งกีดขวางนะคะที่จะเข้าสู่บริเวณด้านข้างนะคะจะมีเจ้าหน้าที่ของเรานะคะได้ดูแลความเรียบร้อยอยู่นะคะส่วนไหนที่ไม่สามารถเข้าไปได้ก็ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ของเราด้วยนะคะ
กับรถจะ
รวมถึงขยะค่ะพี่หมูขยะที่อยู่ด้านหลังนะคะในเส้นของท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นเส้นของ สาวน้อยเหลือเฟือนะคะผู้สูงอายุบ้านแสงอรุณค่ะผืนนครค่ะกองเชียร์จากหมู่10เสรีนะคะบ้านผืนนครหมู่16นะคะและหมู่11นะคะสาวน้อยแก่นจันทร์ค่ะและ กองเชียร์จากหมู่12 17นะคะ
เรือกำลังจะออกแล้วครับโอ้โหครับ
มาแล้วเลยค่ะ
เป็นการพบกันระหว่างทีมท้าวคำไหล2เจอกับทีม อะไรล่ะจำไม่ได้
เดี๋ยวสักครู่นะคะทีมไหนล่ะจำอะไรขึ้นไปอยู่ชั้นสองจำอะไรมาสั่นค่ะ
โอ้ยมันเสียวนะขึ้นไปยืนดู
ค่ะสำหรับไปคู่แรกนะคะเป็นคู่ที่13ของรายการนะคะเป็นท้าวคำไหล2ร่องน้ำที่1ค่ะพบกับ
มัด
ผู้ชนะรายการที่2ค่ะมัจฉาวายโย1นะคะ
กับมัดขาวาโย เข้าที่ระวังเรือออกแล้วครับ เรือออกแล้ว
เรือออกแล้ว
ท่านผู้ชมอย่ากระพริบตา
นำมาครับเท้าคำไหลเท้าคำไหล
เอาละครับตอนนี้ท้าวคำไหลครับร่องน้ำที่หนึ่งกำลังนำมาครับนำมานิดๆตามมาติดๆมัจฉาวาโยครับกำลังคู่ขี้กำลังสูสีครับดูไม่ออกครับคู่ครับ
ยังดูไม่ออกค่ะเพราะยังอยู่ในระยะ100 เมตรนะคะผู้บรรยายผู้พากย์เรือของเข้าสายตาสันเนาะค่ะท้าวคำไหลมาค่ะท้าวคำไหลแซวค่ะแซวค่ะ
เอาละครับหนีออกมาครับท้าวคำไหลครับหนีออกมาหนีออกมาตามมาติดๆมัจฉาวาโยจะหนีไปไหนจะหนีไปไหน
มัจฉาวายโยครับเข้ามาตามมาดีๆครับตามมาดีๆครับ
มัจฉาวายโยอย่าเข้าซุ้มกอไผ่นะคะมัจฉาวายโยตรงมาค่ะตรงมาค่ะตรงมาค่ะ
มา ยัง แผน มาครับตอนนี้ใช้แผนสองครับแผนสองหาออกมาเรื่อยหามาขึ้นมาขึ้นมา
เป๋ ครับเป๋ครับมัจฉาวาโยเป๋ ไปเป๋มาครับตั้งลำมาแล้วครับคำไหลครับคำไหล
คำไหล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 ห่างตีห่างตีห่างมาหนี
คำไหลกำลังจะเข้าเส้นชัยแล้วครับ
หนีหนีหนีมา
หนีออกมา
โอ
โอ้โห
้
เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัยเอาละครับท้าวคำไหลครับ
เส้นชั ย
ชนะรอบที่หนึ่งครับเที่ยวที่หนึ่งครับคำไหลสอง
ค่ะท้าวคำไหลสองนะคะ หลังจากที่ได้พักไปแล้วนะคะกลับมาโชว์ฝีไม้ลายมือกันในคู่แรกของภาคบ่ายนะคะ แต่งกายถูกต้องนะคะเรียบร้อยสวยงามค่ะ
ถูกต้องครับนี่ครับโอ้โหสุดยอดครับ อันนี้มีแต่น้อยอันนั้นมีแต่คนหนุ่มไม่ได้เสียเปรียบกัน
มัชชาวายโยมัชชาวายโยวัยรุ่นวัยรุ่นนะคะ
กลับเรือเลยครับกลับเรือเลยครับครั้งที่สองครับ
ครับ ท้าวคำไหลในหมู่10นะครับหมู่10
อีกรอบหนึ่งค่ะสำหรับครั้งที่สองนะคะ
โอ้น้องแสงปีนี้ น้องแสงปีนี้ครับคุณหมอครับปีแรกมาดีครับนี่มัจฉาวายโยจากหนองแสงครับ
โอเค โอ้
ส่วนเท้าคำไหลจากหมู่สามครับ
ดีดี
หมู่สามค่ะ
โอ้หมู่สามหมู่สาม
จำนาลูกหลานเขาไว้เนาะ
ท้าวคำไหล
จักยังไงนาเขารอคุณ
กองเชียร์นะคะกองเชียร์ทั้ง8ทีมนะคะเต้นให้สุดค่ะเต้นแบบงานเต้นแบบมือเต้นให้เอวหลุดไปเลยค่ะ
ขอเสียงกองเชียร์หมู่สามหน่อยครับ
เฮ้
เอาเจ้าไปเสียเสาเย็นหยังมันบ่เป็นอาโกโก้เลยเนี่ย
ม้วนค่ะม้วนค่ะวิ่งนำเก็บห้วยเลย
เอ้ยสุดยอด ระวังเสียนไม่ไหวเด้อ
เป็นระยะไกลๆนะคะ
มัจฉาวายโยนะครับร่องน้ำที่หนึ่งนะครับท้าวคำไหลร่องน้ำที่สองนะครับ
ก็เป็นการเปลี่ยนร่องใช่ไหมครับเปลี่ยนร่องน้ำ
เข้าที่
ระวัง
เรือจะออกแล้ว
ยังไม่ออก
ทำไมไม่ออก
ดูไม่พายเรียบแนบ
เอาละครับอยู่ระยะห่างไกลครับไม่มีกล้อง
ค่ะพี่นาเขาใส่กล่องเนาะค่ะน้องหัวหน้า
ลำบากมันมีสองมือ
กองเชียร์ค่ะเต้นอย่าหยุดค่ะเต้นอย่าสะดุดนะคะใช้อวัยวะในร่างกายให้คุ้มนะคะโดยเฉพาะเอวค่ะสายเยอะๆได้คะแนนสายเอว
เอาละครับเรือออกแล้วครับครูครับล่องน้ำที่หนึ่งมัจฉาวโยล่องน้ำที่สองท้าวคำไหลครับ
ออกมาแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็ยังคู่ที่สูสีครับดูไม่ออกว่าใครเป็นใครครับจำบึก
ครับตอนนี้นะครับสำหรับคำไหลนะครับตั้งต้นได้ดี
จำบึก
ยังไม่เป๋นะครับขึ้นมาวังมัจฉาบาโยนะครับ ยังคู่ขี้กันอยู่
มาชาวบายโยค่ะออกตัวมาได้ดีเลยทีเดียวนะคะตีฝีพายอย่างรัวๆค่ะน้ำแตกกระจายแล้วค่ะที่วงวัดขาเจ้าเห็นน้ำแตกกระจายแล้ว
ดูแบบนี้ดูแบบไกลๆนะครับท้าวคำไหลก็จะนำมานิดๆครับนำมานิดๆตามมามัดขาครับท้าวคำไหลหนีออก
มัชชาวาลี
มัจฉาวายโยตามมาติดติดมัจฉาบายโยตามมาติดติดคำไหลก็หนีมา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 จะเข้าไปหาหน่อไม้นะครับหนีไปหนีไปมา
มาหนีออกมาครับเอาละครับ
ดีทีเดียวครับตรงนิ้วตรงนิ้วครับคู่กี้คู่กี้สูสี
เอาละครับ กำลังจะเข้าเส้นชัยแล้วใครจะอยู่ใครจะไป
ใครจะไป
เอาละครับเข้าเส้นชัย
ใช่
เดี๋ยวรอกรรมการฝ่ายเทคนิคของเรานะคะจับภาพด้วยกล้องทั้งสองตัวค่ะ สู้ไปด้วยค่ะสู้ไปด้วยค่ะเด้อหัวหน้า
ดูจากกรรมการเทคนิคครับ
สู้ไปมาแล้วเป็นร่องน้ำที่หนึ่งค่ะ สีฟ้าเขาก่อนเบิ่งกล้องแล้วว่าสัน
ใช่ไหมครับไม่ใช่ครับ
สู้ถือบ่สู้ถือบ่เอาไหมสู้ดีๆโอ้ยขออภัยขออภัยฝ่ายเทคนิคของเราสู้ป้ายผิดนะคะเป็นร่องน้ำที่
ถู กไหม ขออภัยครับ แสดงว่าเท้าคำไหลชนะทั้งสองเที่ยวครับเข้ารอบครับ
คุณป๋าคุณป๋าเบิ่งไปดีๆเขาสิมาตีแขวคอย
เอาละครับขอโทษขออภัยเพราะว่ากินข้าวแล้วอยากนอน
ค่ะ
ขออภัยนะครับอูวิชัยยกผิด ยกที่สองนะครับ
มัจฉาวาโยก็งงตัวเองกูเข้ารอบได้ยังไง
เอาเขาได้จังไดมาสั่นว่าโอ
ขนาดกู้จะมาเข้าเส้นชัยกูยังมาไม่ถึง
ยเนาะ
เพื่อนรอให้ดีใจซื้อหรอกเอาโอเคครับขอบคุณ
ค่ะต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ
ปีหน้าเอาใหม่ปีหน้าเอาใหม่สูสีคู่ขี้ครับปีหน้าเอาใหม่
ตกใจเพื่อนเลยว่ามันจะได้